นางเอกของเราก็ค่อนข้างจะกดดันนะครับเพราะว่าทางคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มอบหมายห้องพักให้แต่พอนางเอกของเรามาบริหารกลับไม่มีลูกค้าเธอเองก็กดดันค่อนข้างจะหนักแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทุกปัญหามันย่อมมีทางออกนะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับว่าจะเป็นนางเอกของเรากำลังหาข้อมูลในการโปรโมทห้องพักของเธออยู่เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีลูกค้าค่อนข้างจะน้อยแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นคุณสามีที่นอนกลางวันอยู่บนโซฟาลุกขึ้นมาถามนางเอกของเรานะครับว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าห้องพักของเราไม่มีลูกค้าเลยฉันก็เลยลองหาวิธีในการโปรโมทออนไลน์อยู่ค่ะแล้วแบบนี้มันจะได้ผลเหรอครับได้ไม่ได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เราก็ต้องลองดูเพราะว่าไหนๆมันก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วแล้วคุณเองก็เหมือนกันอย่าดื่มให้มันมากนักพอคุณสามีโดนนางเอกของเราบ่นมันเองก็รู้สึกหงุดหงิดอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นมันเองก็เลยขออนุญาตออกไปสูดอากาศข้างนอกส่วนนางเอกของเราก็ยืนมองแล้วก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยมีคุณสามียังทำตัวไม่น่ารักอีกก็คือนางเอกกับคุณสามีเพิ่งจะเข้ามาบริหารห้องพักนะครับเพราะเป็นธุรกิจครอบครัวแต่ว่าพอคุณพ่อคุณแม่มอบธุรกิจนี้ให้ทั้งสองคนดูแลลูกค้ากลับไม่มีนางเอกของเราก็เลยเครียดหนักเลยนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนางเอกของเราก็เลยออกไปต้อนรับแต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยก็เหมือนจะไม่พอใจมันเองก็ได้บอกนะครับว่าห้องพักของคุณดูสกปรกมากเลยนะครับไม่เหมือนในรีวิวเลยนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบขอโทษลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ได้บอกว่าติดขัดตรงไหนเดี๋ยวฉันจะดูแลเพิ่มให้ค่ะทางด้านลูกค้าก็อารมณ์ดีขึ้นมานิดนึงนะครับมันเองก็เลยได้บอกว่าครั้งนี้ผมจะไม่เอาเรื่องแล้วกันนะครับแต่ว่าครั้งหน้าผมไม่มาพักแน่ๆนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็น่าเสียเป็นนิดนึงนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยขออนุญาตไปเตรียมของให้กับลูกค้าพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าก่อนที่เธอจะนอนนางเอกของเราก็เข้ามาเช็คข้อมูลนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีลูกค้ามาหรือเปล่าซึ่งพอนางเอกของเราเช็คก็ไม่มีลูกค้าคนไหนจองเข้ามาเลยเธอเองยิ่งเครียดหนักแล้วก็ได้บ่นในใจนะครับว่ามันจะจบที่รุ่นฉันจริงๆหรอเช้าวันต่อมาก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาแต่ว่าพอมาถึงคุณสามีนางเอกของเราก็นอนหลับฝันดีอยู่ตรงโซฟาทางลูกค้าก็พยายามเรียกอยู่ตั้งนานนะครับแต่ว่าคุณสามีนางเอกของเราก็ไม่ตื่นจนสักพักใหญ่นางเอกของเราก็เลยเดินออกมาแล้วก็ได้กล่าวทักทายลูกค้าทางด้านลูกค้าก็เลยได้บอกนะครับว่าผมไม่ได้จองคิวไว้ไม่ทราบว่าที่นี่มีห้องพักหรือเปล่าครับนางเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่ามีค่ะเดี๋ยวคุณเชิญเข้าไปนั่งรอด้านในได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมของให้จากนั้นทางด้านลูกค้าก็เลยเข้ามานั่งรอที่ห้องต้อนรับนางเอกของเราก็เลยมาทำเอกสารให้กับลูกค้านะครับระหว่างนั้นลูกค้าก็ได้ถามว่าห้องพักของคุณมีอะไรพิเศษหรือเปล่านางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าที่นี่มีน้ำพุร้อนค่ะทางด้านลูกค้าสามารถใช้ได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่าวันนี้มีลูกค้าแค่หนึ่งท่านทางด้านลูกค้าก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเรานะครับพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นทางด้านลูกค้าก็จะมาแช่น้ำพุร้อนนะครับมันเองเนี่ยก็ไม่ได้เช็คอะไรเลยเพราะว่านางเอกของเราก็ได้บอกว่ามีลูกค้าแค่ท่านเดียวมันเองก็เลยเดินตรงเข้ามาที่บ่อน้ำพุร้อนเปิดประตูออกมาจ้าเอกับนางเอกของเรา ซึ่งทางด้านนางเอกของเราก็ไม่รู้ตัวนะครับส่วนทางด้านลูกค้าก็แอบมองจนนางเอกของเราอาบน้ำเรียบร้อยนะครับเช้าวันต่อมาทางด้านลูกค้าก็จะออกจากที่พักนางเอกของเราก็เลยออกมายืนส่งระหว่างนั้นทางด้านลูกค้าก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าห้องพักที่เนี่ยมันดูโทรมมากเลยนะครับผมว่าที่เนี่ยน่าจะมีอะไรพิเศษมากกว่าน้ำพุร้อนไม่อย่างนั้นไม่มีลูกค้าแน่ๆนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็แอบตกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าระหว่างที่ลูกค้าพูดมันเองก็มองหน้านางเอกของเราแบบไม่กระพริบตานะครับจากนั้นเธอเองก็เลยขออนุญาตออกไปส่งลูกค้าแต่ทางลูกค้าก็ได้บอกนะครับคุณนายสวยมากเลยนะครับหลังจากพูดเสร็จทางด้านลูกค้าก็พุ่งเข้ามาเปิดอันตีซึ่งนางเอกของเราก็ยังไม่ทันตั้งตัวนานเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นนางเอกของเราก็นอนคิดเรื่องเมื่อกลางวันอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกลางวันหลังจากกินเวลาเสร็จทางด้านลูกค้าก็ได้บอกนางเอกของเราว่าถ้าเกิดนางเอกของเราทำแบบนี้ในทุกๆวันลูกค้าน่าจะแน่นมากๆซึ่งคำพูดนี้มันก็วนเวียนอยู่ในหัวนางเอกของเราทั้งคืนนะครับจนเธอเองเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะใช้บริการพิเศษนี้เสริมเพราะว่าเธอเองก็ไม่อยากให้ธุรกิจนี้จบที่รุ่นของเธอเช้าวันต่อมาก็มีลูกค้าหนุ่มหล่อคนหนึ่งเข้ามาใช้บริการนางเอกของเราก็พาเดินทัวร์ห้องพักแล้วก็บ่อน้ำพุร้อนนะครับทางด้านลูกค้าเนี่ยก็เหมือนจะไม่พอใจเท่าไหร่มันเองก็ยังอ้ำอึ้งในการตัดสินใจที่จะพักที่นี่นางเอกของเราได้จังหวะนั้นเธอเองก็เลยได้บอกว่าเรามีบริการพิเศษนะคะทางด้านลูกค้าได้ยินเรื่องบริการพิเศษจากปากนางเอกของเรามันเองก็รีบตอบตกลงจากนั้นก็เลยขออนุญาตไปรอที่บ่อน้ำพุร้อนแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เดินตามเข้ามาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปหาลูกค้านานเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับหนึ่งสัปดาห์ต่อมานางเอกของเราก็มานั่งเช็คข้อมูลการจองห้องพักซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับนางเอกของเราก็ดีใจเลยนะครับแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นคุณสามีเดินเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่าคุณดีใจอะไรหรอครับนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าช่วงนี้ห้องพักของเราเต็มทุกวันเลยนะคะจะไม่ให้ฉันดีใจได้ยังไงผมเองก็มีเรื่องจะบอกคุณเหมือนกันนะครับผมว่าคุณน่าจะดีใจเหมือนกันเรื่องอะไรหรอคะตอนนี้ผมเลิกดื่มแล้วนะครับนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เหมือนเป็นความสุขคูณสองเลยนะครับเธอเองก็เลยรีบขอบคุณคุณสามีจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้ชวนกันนอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาก็มีลูกค้าเรียกใช้บริการที่ห้องอาบน้ำนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นผู้ชายสองคนด้วยนางเอกของเราก็เลยรีบเดินเข้าไปหานางเลยครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับสองวันต่อมาห้องพักนางเอกของเราลูกค้าค่อนข้างจะเยอะเธอเองก็เลยเดินเข้ามาหาลูกค้าที่ห้องกินข้าวแล้วก็ได้บอกว่ามีอะไรขาดเหลือรีบแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันจะรีบเอามาเสิร์ฟทางด้านลูกค้าขาประจำก็ได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าผมไม่มีอะไรเพิ่มหรอกแต่ว่าคืนนี้สามทุ่มอย่าลืมนะครับนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รีบบอกเลยนะครับว่าฉันไม่ลืมหรอกสามทุ่มเจอกันนะคะจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขออนุญาตไปหาอีกโต๊ะหนึ่งทางด้านลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งก็เลยได้บอกนางเอกของเรานะครับว่าคืนนี้ผมอยากจะใช้บริการพิเศษนะครับนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าวันนี้คิวเต็มแล้วค่ะถ้าจะว่างน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสะดวกรีบโทรแจ้งได้เลยนะ ทางด้านลูกค้าก็แอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่ามันเองก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าจองคิวนางเอกของเราช้าจากนั้นทางด้านนางเอกของเราก็เลยขออนุญาตไปดูแลอีกห้องนึงแต่ว่าพอเดินออกมาได้สักพักหนึ่งทางด้านคุณสามีก็รีบวิ่งตามเข้ามาแล้วก็ได้ถามว่าคุณมีบริการอะไรพิเศษเหรอครับนางเอกของเราก็ตกกระจายอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยได้บอกว่าเรามีบริการเครื่องดื่มในห้องอาบน้ำนะคะแต่ว่าเฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้นนะทางด้านคุณสามีได้ยินคำตอบมันเองก็โล่งใจจากนั้นมันเองก็เลยขออนุญาตไปดูแลลูกค้าห้องอื่นพอตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นสามทุ่มนางเอกของเราก็มาตามนัดนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหนึ่งเดือนต่อมานางเอกของเราก็กำลังจะเอาของใช้ไปให้กับลูกค้าระหว่างนั้นคุณสามีก็รีบวิ่งเข้ามาหาแล้วก็ได้บอกกับนางเอกของเรานะครับว่าตอนนี้ห้องพักของเราติดอันดับท็อปห้าแล้วนะครับผมดีใจมากๆเลยทางด้านนางเอกของเราก็อมยิ้มอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยได้บอกกับคุณสามีว่าคุณก็รีบไปดูแลลูกค้าสิเดี๋ยวเราก็จะหลุดท็อปห้าเอาหรอกจากนั้นทางด้านคุณสามีก็เลยขออนุญาตไปดูแลลูกค้าแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ